ขับรถดีๆนะพี่นะ
ขอบคุณครับ
รถดีอยู่แล้วเนี่ยป้ายแดงรถดีๆได้ยังไง
ขอบคุณครับ
ถามทุกคนว่า ใคร ที่ ไม่สามารถทำได้ตามนี้ยกมือขึ้นครับ เอ้า เพราะอะไรครับ
นะฮะอาจจะฟังยากหน่อยนะครับ
เมื่อวานผมบอกเลยว่า ผมเนี่ย ไม่มีความรู้เรื่องแรลลี่ ผมก็อึดอัดผมก็ถามแฟนว่าจะเล่นกันยังไงเนี่ยแล้วเราจะรู้เรื่องไหมเราจะตามเขาทันไหมแล้วเราจะแพ้เขาไหมเราจะมีโอกาสกดจุดศูนย์จุดศูนย์ให้ดีแต่ถ้ากดพลาดเมื่อไหร่
อ่า ครับระยะทางความเอียงครับ
เละ เละเลยฮะ
เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของอุทัยค่ะนี้ได้สี่ดาวนะคะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ สูตรหญิงไทยค่ะของปูทองคู่ที่นี่ รู้สึกพันท้ายนรสิงห์ส่งไม่ค่อยได้ยอดเท่าไหร่เพราะว่า มีขายที่อุทัยแห่งเดียวนะอันนี้เพราะว่าคนอุทัยชอบทานนี้สูตรใกล้เคียงกับ เอ็ม เค และขายดีมาก
อันนี้ผู้บี้ใช่ไหม
พี่ครับ
ที่บอกว่าทำน้อยนะ
ฮะเสียร้อยยี่สิบหกฮะ อ่าใครหมายเลขสิบเอ็ดครับสิบเอ็ดใครฮะสิบเอ็ด คันเดียวกันเลยครับเท่ากันเลยเนี่ยแหละคือมวยอยู่ในนั้นนะฮะทั้งมวยทั้งบูบี้นะฮะอ่ะขอขอเรียนเชิญพี่เอกครับที่สี่ แล้วแบบแล้วแบบเป็นอะไรที่แปลกด้วยนะ อันดับที่สี่นะฮะเลขตัวเดียว เลขตัวเดียวเสียคะแนนยี่สิบสามคะแนนลงเกมแล้วลงเกมเมื่อกี้แล้ว อันดับที่สี่ได้แก่รถ หมายเลข หมายเลขสี่ครับ โอ้ สี่ไม่แรลลี่ไม่ไม่ต้องมาคนเดียวพี่ต้องมีอย่างน้อยสองคน แรลลี่ก็ห้ามขับคนเดียวเชิญ อันดับที่สี่หมายเลขสี่ ขอขอเรียนเชิญขอเรียนเชิญท่านรองผู้กำกับครับเรียนเชิญนะ
อ่ะ ครับผม
อ่า สิบหกครับ ใครเอ่ยใครเอ่ยมาเลยสองคนสองคนมาเลย มาเลยเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละ เธอนั่นแหละ ครับ
ปีหน้านิ่งๆอย่างเงี้ยน่ากลัวนะ
อ่าเชิญเลยครับ
นิ่งๆ
อันดับที่สามนะฮะนี่เป็นถ้วยอันดับที่สามขอกลางๆกลาง ครับครับ
ครับครับ
บอกกล้องเลยนะครับเมื่อกี้เสียคะแนน
บอกกล้องครับ
ยี่สิบจุดห้า อันนี้ ยี่สิบ แพ้ไปจุดห้าแต้ม <laughs> มีแต่เลขสองตัว มีเลขสองตัวได้แก่รถหมายเลข สิบเจ็ดครับ อ่ะมาด้วยกันเหรอเอา เอาคนละคันอ๋อนึกว่าคันเดียวกัน สิบเจ็ดครับเสียยี่สิบแต้มแพ้ฮะจุดห้าแพ้จุดห้ากลางกลางกลางนะครับ
เชิญครับยินดีด้วยครับโอ้โหยอดเยี่ยมมากเก่งมากเก่ง
สองครับ เราเกมเมื่อกี้แหละขึ้นมาแทนขึ้นมาเลยปกติไม่ได้ที่หนึ่งเลยเกมสองเกมเมื่อกี้ ครับ
ผู้ใดมอบ
ครับอ่ะอันนี้ขอเรียนเชิญพี่เอกแล้วครับขออนุญาตครับขอเรียนเชิญพี่เอกครับเรียนเชิญเลยครับ อ่ามองกล้องนะครับผม
เร็วมา
มันคือคนที่เคยได้ที่หนึ่งแล้วตกลงมาเนี่ยครับ คนที่ได้ที่หนึ่งแล้วเล่นเกมแล้วตกลงมาเนี่ย อ่าแต่ว่าก็มันเป็นเหมือนกับมันเป็นมันก็เป็นดวงชะตาเขาเนาะหลุดลงมาถึงหกแต่ก็ดันมาได้ด้วยจากจากได้ที่หนึ่งนะก่อนเล่นเกมตกมาเป็นที่หกแล้วก็มามาตรงกับอันดับหกพอดีเลยนะฮะอ่า นะครับก็ต้องพี่เอกต่ออีกนะรางวัลพิเศษตัวนี้ได้แก่รถหมายเลข หมายเลขหกครับ ไม่ได้โทษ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 ครับโทษอันดับหกหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งครับหมายเลขหนึ่งโทษนะขอโทษขอโทษคือหมายเลขหนึ่งอันดับหกเป็นเรื่องอันดับหกคือหมายเลขหนึ่งคือได้ที่หนึ่งแล้วตกลงมาที่กำพลศักดิ์นะฮะไปแข่งจักรยานเมื่อเช้าด้วย เมื่อเช้าแข่งจักรยานโดนตัดแต้มโดนตัดแต้ม โดนตัดแต้ม ตกลงได้ได้ไหมฮะเมื่อเช้าได้อันดับเท่าไหร่ครับจักรยาน
จักรยานเข้าเส้นชัยพอครับ
ครับ เออขี่จักรยานเมื่อเช้ามองกล้องครับมองกล้องนะฮะ มีเตานะฮะอ่าเตาเราอาจจะไม่เหมือนกัน
หมายเลขนี้นะฮะหมายเลขนี้รู้สึกว่าจะเพิ่งได้รางวัลไปเมื่อสักครู่นี้
ครับ
หมายเลขหนึ่งครับ
อ้าวหมายเลขมารับครับ
หมายเลขหนึ่งฮะ
เอาเอาไปปิ้งแซนด์วิช นี่อันนี้แบบอยู่ในเซเว่นเลยเนี่ยใช่ไหมอ่านะครับ
หนึ่งนะครับ
เดี๋ยวต่อไปเป็นอะไรดีอ่ะเป็นย่างขนมปังนะครับปิ้งอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวครับเรามีเดียวเนาะ
ครับ เลขตัวเดียวครับอยู่ระหว่างเลขหกกับเลขแปดครับ
เนี่ยครับ เลข
หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดนะเชิญครับ ต่อไปเป็นเป็นการอ่าอะไรที่อะไรเครื่องปิ้งอีกตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งเครื่องปิ้งขนมปังเหมือนกันครับ หมายเลขสาม อ่ะเดี๋ยวรอคิวก่อนนะครับเดี๋ยวรอคิวก่อน
หมายเลขสิบสองค่ะ
หมายเลขสิบสองครับสิบสอง
หมายเลขสิบเจ็ด
หมายเลขสิบแปดครับ สิบแปดสิบแปดอ๋อ ได้ คือจะบอกถ้าไม่อยู่ในงานเราไม่ให้ นะค สามคันก็เจ๊งแล้วเนี่ย หมื่นกว่าแล้ว
ไหนบอกเลขเดียวไง
อะ
ไหนบอกเลขเดียวไง
จะเลขเดียวเหรองั้นเราเลขที่บอกให้หมดเนี่ยอ่ะผมไม่คันนะติดตึงไป
ใครจะจับให้ค่ะ
เรียกเรียกอะไร อ่ะโอเค
เดี๋ยวจริงๆอ่าที่นี่เดี๋ยว
หมายเลข
หมายเลขแปดค่ะ
หมายเลขแปด อ่า หมดแล้วนะพอแล้วนะ โอเค ไม่เป็นไรก็ก็ไม่เป็นไรฮะไม่ลืมไปว่าไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องรับแล้วก็ผมจดไว้ให้เรียบร้อยหมดนะ คือ คือดวงแย่ที่สุดเลยเอาไปหนึ่งตัว อ่ะมีอะไรที่มันแปลกๆอีก เอาเอาเอา เอานะเอาตัวเป็นที่ตามไปว่ามีสัญญาณของกนตนะครับเหลือตัวตัวสุดท้ายใครอยากได้ เหรอมีโต๊ะเดียวเหรอฮะโอนแล้วออก อ่ะเป่ายิงจุ๊บเลยอ่ะเอานะผมนับแล้วผมนับนะหนึ่งสองสามแล้วเป่าเลยนะเอานะหนึ่งชนะได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีข้อแม้อีกว่าชนะหรือแพ้หนึ่ง อ่ะสองเลยสามอ่ะหนึ่งสองสามโอ้ อ่ะแพ้ไปแล้วหนึ่งเอามีลุ้นแล้วลุ้นเอาไอ้ที่ยังสามครั้งสองสองในสามหนึ่งสองสาม ไอ้ที่เสมอกันหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ่ะ ฮัลโหลครับ อ่ะผมเดินไม่ได้